เริ่ม จองแซมุล ทาครีมทาครีม First Cream หมดแล้วนะ ไม่มีใช้แล้ว มีคนถามเยอะมากว่า First Cream จะมาอีกเมื่อไหร่ วันที่ 6 สิงหาคมนี้วางขายพร้อมกันทุกประเทศอย่างแน่นอนนะครับ พร้อมกับขนาดใหม่ 30 ml รอบนี้ห้ามพลาดนะครับทุกคน นวดไปเลยจ้า พอละสำหรับวันนี้ เดี๋ยวทาลิปเลย หนึ่งสองสามรอพี่ก่อนใจเย็นๆ corrector cushion ขออนุญาตใช้แปรงนะครับ เพราะว่าขี้เกียจ cushion เบอร์อะไรเนี่ย contour นะทุกคน สีเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนที่แบบเคยใช้อะแบรนด์แพงๆ สักอันหนึ่ง ต่อไปแป้งนะ Charlotte เหมือนเดิมเบอร์1วินโดโซ primer ตานะจ๊ะ ของเมลินดา สี soft brown นี่เป็นพื้นคิ้ว อันนี้สกิดตรงหัวคิ้วเพราะว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อน ส่วนอันนี้มาสกิดหางคิ้วเป็นสีน้ำตาลที่ติ่งชมพูหางคิ้ว อันนี้เซ็ตขนก็จะแบบนี้
ไม่ต้องเอาหวีแซะเข้าไปตอนที่มีกิฟต์อะมันสวยแล้วเนี่ยตอนนี้สวยติดกิฟต์ได้เลย
ติดเข้าไป
ไม่ต้องเอาหวี
คืนนี้เลยเหรอ
ใช่
เออ
อย่าเอาหวีทำเข้าไป
สุดท้ายเดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวนี้เป็น liquid blush เหมือนเดิม มันเป็นสีแก้มที่เหมือนแบบมีไฮไลท์แบบ shimmer อย่างนี้ด้วย แล้วก็จะ on top ลงไปอีกนิดนึงให้หน้ามันแบบ glow จะใช้นิ้วก็ได้นะ แต่แบบเราอยากใช้ฟองน้ำเพิ่มลงไปหน้าแก้มนิดหนึ่งคือนี้ แล้วก็ลิปวันนี้เลือกมาแล้วใช้ 3 สี ใช้เบอร์ 601 641 แล้วก็ 101 ใครที่ชอบ feel แบบปาก plumping แบบ gloss gloss ก็แนะนำสีนี้จะทารวมกันจะได้โทนแบบชมพูชมพูอ่ะ สวยดี ชมพู nude nude เวลาที่เราทาแบบลิปไม่ matte มากมันก็ช่วยทำให้ปากของเราแบบไม่เหี่ยวอ่ะ โอเค ทาสองสีผสมกันเสร็จแล้วเป็นสีโทนแบบตุ่นตุนอ่ะ สี nude nude 641 กับ 601 แล้วก็จะใช้ตัวนี้ gloss ให้มันแบบว่ามีประกายหน่อย ปริงโอเค เสร็จแล้วดู finish look กันเขามีกระจกมาให้ด้วยในกระเป๋านี้นี่ชมพู
ชมพู
<laughs> ของจริง ชอบไหมลุคสีชมพู
ชอบค่ะ